จะทำอย่างไรให้ New Frontier ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยประสบความสำเร็จได้ อันแรกก็คือเรื่องของประเทศนั้นๆ จะต้องมีคนที่มีทักษะในเรื่องของอนาคตนะคะ พวกเทคโนโลยีต่างๆ ถ้าเราเรียกกันง่ายๆ STEM พวกเรารู้จักเรื่อง STEM อยู่แล้ว 2 คือเรื่องเทคโนโลยี ถัดไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการวิจัยพัฒนา การวิจัยพัฒนาแปลว่าอะไร ก็คือว่าเรามีการวิจัยวิเคราะห์เกี่ยวกับเทคโนโลยีค่อนข้างมาก มีสิทธิบัตรที่จดในเรื่องของไฮเทคเนี่ยในโลกข้างหน้าเนี่ยจำนวนกี่มากน้อยนะคะ นี่คือเรื่องของ R&D ถัดไปเรื่อง Industry แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องส่งออกสินค้าที่เป็น High Technology เพิ่มขึ้นมากขึ้นเป็นสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆ และการส่งออกในเชิงบริการ ในเชิงทางด้านเทคโนโลยีก็ต้องมากด้วยเช่นเดียวกัน และก็สุดท้ายเรื่อง Finance เรื่องเงินอาจจะเป็นแค่ปัจจัยหนึ่ง มันเป็นหนึ่งใน 5 ปัจจัยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเราต้องคิดใหม่ทำใหม่และต้องทำด้วยกัน รัฐบาลต้องช่วยในมุมไหน คือปรับเปลี่ยนนโยบายกติกาข้อบังคับ ที่จะสนับสนุนให้เรื่องของ New Frontier มันเกิดขึ้นได้ 2 ในมุมของรัฐบาลเองเนี่ยเขามีตังค์เยอะนะคะ ที่เมื่อกี้เขียนว่า grant เนี่ยเพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการเข้าถึงในการเบิกเนี่ยหรือ KPI ของผู้อนุมัติเงินให้ไปถึง New Frontier เนี่ยมันช่างยากซะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงตั้งต้นเงินมันก็เลยจะยังไม่ได้เข้าถึงมากนักนะคะคราวนี้ถ้ามาดูฟังการเงินของภาคเงิน ภาคการเงิน ซึ่งอย่างที่เมื่อกี้เรียนตั้งแต่เงินตัวเอง Venture Cap เงินของ Shark Angel Fund ธนาคาร IPO หรือตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยทุกคนต้องทำหน้าที่เหมือนกันนะคะทุกคนต้องทำหน้าที่และต้องคิดนวัตกรรมใหม่ ให้ตอบโจทย์สตาร์ทอัพให้ตอบโจทย์ New Frontier ให้ได้